สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะ อันนี้เป็นช่องใหม่อูซางบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านแจนแล่นตำบลแจนแล่นอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อเดียวดำได้จ้า สเปคของพ่วงคันนี้กว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบจ้ายาวที่สามเมตรสูงที่เมตรหนึ่งลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นดำค่ะ อันนี้เป็นรุ่นดำมือจ้าเปิดเปิดได้สามทางตามคลิปวิดีโอเลยค่ะแล้วก็เล่าบนสีน้ำเงินสามารถถอดได้จ้าสามคันนี้สามหมื่นหกจะมีบันไดมีหมวกด้านบนแล้วก็มีกล่องเครื่องมือให้ค่ะ ช่วงล่างจะใส่เป็นคันนี้เป็นของเผ่านิสสันบิ๊กเอ็มจ้าใส่ได้อยู่ที่สามตันถึงสี่ตันต่อเที่ยวค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะยัดเนาะค่ะเนาะแต่แต่บ่เกินสี่ตัน อ่าช่วงล่างจะใส่เป็นเหล็กรางน้ำหนาสี่เสริมด้วยรางน้ำหนาสามเป็นโตแซสซี่ให้ค่ะ อูซางบอยตั้งอยู่บ้านหนองโนตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ โบเทอร์ซางบอยกะ ศูนย์ หก สอง
ทางเส้นนี้มาง่ายไง
สามสี่หนึ่งเจ็ดสี่ สี่หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวซางเพิ่นกำลังแนะนำวิธีการใส่งานลูกค้าค่ะ ใส่กับคู่บตาขนาดสามสิบสองแรงค่ะขั้นนี้
ก็สวยดีอยู่นะ
สวยไหมครับ บอกช่างบอยหน่อย สวยไหม สวยบ่ครับ
สวยครับ
สวยมากใช่ไหม
สวยครับ
ชื่อน้องอะไรอ่ะ
ครับครับ
น้องปั๊บ อันนี้น้อง
ครับครับ
ปา เป็นลูกของลูกค้าค่ะ
จำว่ายาก
น้องเป็นแฝด
อืม แต่ว่าเอาข้าวใส่ เวลาเอาข้าวใส่มันจะหนักหัวไหมหรือว่าเราต้องกลวยออกมาเลย
อ่าพูดถึงจริงๆก็ใส่ใส่ธรรมดาก็ได้นะใส่เครื่องมือก็ได้
อ๋อ
แล้วยกก็ยกให้เหมือนเดิมเพราะมันถ่วงสี่ห้าองศาอยู่แล้ว
อ๋อถ่วงของไว้
ใช่ใช่ครับ
มันเป็นแบบศูนย์กลางล้อเป็นเหมือนไม้กระดกอะค่ะ เหมือนเราแบบว่าถ้าหนัก ถ้าเราถ่วงท้ายให้มันหนักแล้วมันก็จะแบบมา
อ๋อจะกระดกร้อยขึ้นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่างบอยส่งคลิปวิดีโอให้ มันจะมีวิธีการยกดัมง่ายๆค่ะ จับคนละฝั่งตรงบันได เดี๋ยวเดี๋ยวส่งคลิปให้ค่ะ ใช้งานง่าย
เดี๋ยวดูดูนะ
ช่วงล่าง ไอ้ตัวนี้ก็อาจจะมีได้นะมันจะมีที่อาจจะมีข้างหลังอยู่สมบูรณ์เรา
ใช่ไหม
ใช่ครับ
กระทะเป็นกระทะใหม่ค่ะ แต่พ่นสีให้มันจะได้กันสนิมไปอีกรอบนึง
อืม
คันนี้มีไฟท้ายค่ะ
โน้ไปท้ายด้วยสิไม่เห็น
ใช่ใช่ไฟท้ายอยู่ข้างในเดี๋ยวว่า
ผมทำสีแล้วผมเข้าบ้านเลยไอ้เด็กมันติดไฟท้ายให้ช่างบอยกับเด็ก
เดินสาย ให้ให้ไฟท้ายมา
เรียบร้อยใส่ไฟท้ายต่อเรียบร้อย
ใช่ครับ อันนี้สลัก
ข้างล่างเป็น
สลักคือเวลาเนี้ย
รางสี่เสริมด้วยสามค่ะ
เวลาเรา
เป็นซัดซี
เอเวลาเราดำเราต้องใส่ขา
อ่าถ้าถ้าดำเวลาเราวิ่งออกอ่ะเราต้องใส่ไว้ถ้าดำเฉยๆก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าวิ่งออกก็ อย่างนี้เลยถ้าจะ
อืมเวลาเราใส่ใส่ข้าวใส่อะไรเราบอก
วิ่งรถออกนะ ใช่ครับ
สูง
ส่วนใหญ่อ่ะของช่างบอยมันจะสูงค่ะเวลาเรายกดัมปุ๊บเงี้ยของมันก็แทบจะหมดแล้วนะแล้วก็เดินขับรถไถเดินหน้าอีกนิดนึงมันก็หมด คือมันสูง
แล้วก็ น้ำเหนียวด้วย
มันสูงค่ะมันไม่ได้เตี้ย
ข้างนอก
อันนี้เป็นที่ล็อกดัมแล้วกันสะบัดไปในตัวจะมีสองฝั่ง
อืม
แล้วก็ล็อกไว้ไม่ให้มันกระดกขึ้น
อันอันนี้ข้างในแล้ว อีกข้างอย่างนี้ด้วย
กล่องเครื่องมือ มีที่ล็อกกุญแจให้ค่ะเผื่อมีของสำคัญ
ไม่
ใช้งานง่าย
พ่อทำให้พ่อเปไปเลยใช่ไหม
ฮะ
ที่เรียกที่พ่อทำให้
โอ้ก็นั้นก็ใส่รถไถเดินตามไงลูกคันนั้น
อ่ะ
อันนี้ก็ใส่รถไถใหญ่ไง
ไอ้รถไถใหญ่ค่ะ
นี่ใส่รถไถใหญ่
พ่วงรถไถใหญ่
นี่ใส่รถไถใหญ่ลูก
ตรงนี้นายทำได้อะ
ไหนนั่งได้ จะนั่งถังเก็บของอะลูก
อะไรเนี่ย
มันอันตรายครับ ส่วนใหญ่ช่างบอยจะไม่ค่อยทำที่ให้เด็กนั่งนะคะมันอันตรายมีลูกค้าบางคนให้ค่ะ
ขึ้นข้างหลังเลย
ขึ้นหลังคาเลย
ไอ้นี่มันมันมีที่จับมันนั่งได้นะข้างบนอ่ะมันมันวางของเอาไว้ห้อยของห้อยอะไรก็ได้
เออแต่นั่งบนคาเฟ่ เวลาดำมันเหมือนสไลเดอร์ไหม
ไม่เหมือนสไลเดอร์
น้ำลงก็ลงไปด้วย
ไป อันอันมามาบ้านนี้ว่าเหมือนสไลเดอร์แต่ว่าอีกบ้านนึงว่ารถอ้าปาก
เวลาคนขึ้นไปมันก็จะละลายลงมา
รถอ้าปาก อันนี้ว่าเหมือนสไลเดอร์ ความคิดเด็กหน่อยเห็นตามแบบบอกแบบ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาเจอกันเป็นพวงไฮดรอลิกค่ะส่งอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารจ้าเดี๋ยวเฮาไปชมคลิปหน้าดีกว่าค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามคลิปของอูซางบอยหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ